อ่ะอ่านตามครูนะครับ อ่านแจกลูกนะครับ อ่านแจกลูกออ่างสระอานอหนูไม่เอกออานออานไม่เอกอ่านนะครับ แจก จอสระแอนะครับจอแอก็สะกดด้วยกอไก่จอแอกอแจกคำสุดท้ายลูกนะครับลอสระอูนะครับสะกดด้วยกอไก่ลออูกอลูก อ่านแจกลูก จากหน้าที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้เรื่องของสระนะครับซึ่งมีอยู่สามตัวนะครับน้องๆจำได้ไหมครับว่าสระนี้นะครับคือสระอะไรอ่าเก่งมากครับสระโอนะครับหรือโอนั่นเองนะอันนี้สระอะไรนะครับอ่าสระไอนะครับสระไอไออะไรใครจำได้ไหมบานๆอย่างนี้ไออะไรไอไม้มาลายนะครับสระไอไม้มาลายอ่ะสุดท้ายครับสระไอเช่นเดียวกันเก่งมากแต่ว่าม้วนๆกลมๆอย่างนี้คืออะไรสระไอไม้ม้วนอ่ะเก่งมากฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาฝึกสะกดตามสระทั้งสามตัวนี้นะครับอ่ะมาดูนะครับตัวนี้ตัวอะไรครับจำได้ไหมอ่าเก่งมากครับตัวกอไก่นะครับหรือเราต้องเราต้องเรียกว่ากอใช่ไหมอ่ะกอนะครับเมื่อเจอกับสระโอนะกอโอโกนะครับกอโอโกต่อไปเจอกับสระไอไม้มาลายบ้างกอไอไกนะครับกอไอไกอ่าต่อไปมาดูเจอกับไม้ม้วนนะครับกอไอมีไหมอ่าไม่มีฉะนั้นจำไว้นะครับกอไอไกอย่างนี้ไม่มีนะครับอ่าต่อไปมาดูใหม่นะครับจอนะครับจอจานนะจอโอโจนะครับจอโอโจจอไอใจนะครับจอไอใจแล้วก็จอไอใจเห็นไหมครับสองคำนี้อ่านว่าใจเหมือนกันแต่สะกดไม่เหมือนกันนะตัวหนึ่งใช้สระไอไม้มลายส่วนอีกตัวหนึ่งใช้สระไอไม้ม้วนอ่ะต่อไปมาดูดอเด็กบ้างดอโอโดนะครับดอโอโดดอไอไดนะครับดอไอไดดอไอไดนะครับดอไอไดนะครับอ่ะต่อไปต่อเต่าบ้างตอโอโตอ่ะตอโอโตนะครับตอไอไตอันนี้คือไตนะครับ ส่วนไม้ม้วนก็ไม่มีนะครับอ่ะมาดูบอใบไม้บ้าง บอโอโบนะครับบอโอโบ บอไอใบนะครับบอไอใบ บอไอใบอ่าบอไอใบนะครับ ต่อไปปอปลาบ้างนะครับปอโอโป นะครับปอโอโป ปอไอไปนะครับปอไอไปส่วนสระไอไม้ม้วนไม่มีนะครับอ่ามาดูต่อไปเอาอ่างบ้าง อนะครับโอ โอ นะครับ อโอโอนะครับอ ไอไอ นะครับอไอไอนะครับส่วนสระไอไม้ม้วนไม่มีอ่ะต่อไปมาดูขอไข่บ้างครับขอไข่ ขอโอโขอ่าขอสระโอนะขอโอโข ขอไอไขอ่าขอไอไข นะครับสระไอไม้มลายนะครับไขส่วนสระไอไม้ม้วนไม่มีนะครับอ่ะเลื่อนต่อไป หอหีบบ้าง นะครับหอหีบเจอกับสระโอหอโอโห อ่าหอโอโห หอไอไห อ่าหอหีบเจอสระไอไม้มลายหอไอไห ส่วนสระไอไม้ม้วนไม่มีนะครับอ่ะต่อไปมาดูงองูบ้าง งองูเจอกับสระโอ งอโอโง นะครับ ต่อไปงองูเจอกับสระไอไม้มลาย งอไอไง นะครับอ่าสุดท้ายกับไม้ม้วนไม่มีนะครับอ่ะมาดูนอหนูบ้างครับนอหนูเจอกับสระโอนอโอโน นะครับ นอหนูเจอกับสระไอไม้มลายนอไอไน แล้วก็นอหนูเจอกับสระไอไม้ม้วนนอไอไน นะครับอ่ะสุดท้ายของหน้านี้นะครับมอม้านะครับเจอกับสระโอมอโอโม นะครับมอม้าเจอกับสระไอไม้มลายมอไอไม้ อ่าแล้วก็กับสระไอไม้ม้วนก็ไม่มีนะครับก็ให้น้องๆฝึกอ่านให้คล่องนะครับฝึกสะกดให้คล่องนะครับแรกๆเราก็จะต้องฝึกอย่างนี้แหละนะครับ พยัญชนะเจอกับสระนะครับเราก็ สะกดด้วยการขึ้นต้นด้วยพยัญชนะก่อนนะกแล้วก็ตามด้วยสระอะไรเช่นกโอโกกไอไกเมื่อครู่หรือว่าตรงนี้นะมโอโมมไอไมอย่างนี้นะนะครับพอน้องๆฝึกท่องอ่าฝึกสะกดอย่างนี้บ่อยๆน้องๆก็จะคล่องแคล่วได้เองนะครับแต่ว่าใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับเริ่มต้นอย่างเงี้ยน้องๆไม่ต้องกังวลนะครับน้องๆฝึกได้เรื่อยๆครับใช้เวลานิดนึงไม่เป็นไรนะครับภาษาไทยอาจจะยากนะครับสำหรับน้องๆในการฝึกอ่านเบื้องต้นแต่ถ้าเราฝึกเป็นประจำเราก็จะเก่งได้ครับก็ฝากน้องๆคลิกไลค์คลิกแชร์คลิกติดตามนะครับของครูด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยยิ่งดีครับจะได้เห็น คลิปใหม่ๆของครูได้ทันเวลาและเราจะได้มาฝึกพร้อมๆกันอ่ะถ้าน้องๆทำหน้านี้เสร็จแล้วไปดูหน้าต่อไปครับ